คนที่มาเที่ยวที่ภูทับเบิกเนี่ยมันมีรีสอร์ทที่พักหลายราคา แล้วก็หลายรูปแบบให้เลือก
บนเขาสูงเทียบเคียงแผ่นฟ้า หมอกเคลื่อนลอยมาผ่านผิว กาย สายลมโชยพัดเย็นสบาย พาหัวใจเป็นสุขทุกเลือนลาง สู่เบื้องล่างทะเลควันครุกรุ่น ช่างวุ่นวายหลายปัญหา สรรพสิ่งล้วนอนัตตา ทุกเวลาทุกนาทีไม่แน่นอน ใจของเราอยู่สูงพยุง ศักดิ์ จะเลิศลักษณ์ทำรง ผ่องราศี หากจิตใจโน้มต่ำเปื้อนราค
หมอกทั้งนั้น
ี ก็จะม
แต่มันคือี
แต่มองคล้ำ
หมอกมันไม่ใช่ทะเลหมอก
ดำมืดลง เก
ถ้าทะเลหมอกก็จะเป็นคลื่นๆ
ิดเป็นคน มีสิทธิ์ฝึกจิตได้ จะให้ใจสูงต่ำและดำขาว
เป็นดอกไม้สวย สวยมาก
จะให้ร้อนหรือเย็นร้ายหรือดี ทุกคนมีสิทธิเสรี ฝึกจิตเอง
แล้วก็หลายรูปแบบให้เลือก บางคนอาจจะอยากมานอนเต็นท์ก็สามารถที่จะเอาเต็นท์มาเองได้หรือมาเช่าที่นี่ได้ แต่จริงๆแล้วมาเช่าก็สะดวกกว่า